เฮ้ยมีใครอยู่บ้างไหม ผมมีเรื่องจะประกาศ เราปล่อยเกมตัวใหม่แล้วนะครับ ผมมั่นใจว่าครั้งนี้เจ้าพวกแพะจะหนีไม่รอดแน่ แต่แน่ละมันคงหนีได้อีกถ้าคุณยอมช่วย มีเพียงทางเดียวที่จะรู้เรื่องนี้ได้ ถ้าคุณกำลังดูเราบนโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตอยู่ตอนนี้ คลิกตรงนี้เลยนี่ แล้วจากนั้นก็ตรงนี้ และดาวน์โหลดเกมของเรา เมื่อเรียบร้อยแล้ว การช่วยเหลือลูกแพะก็อยู่ในมือพวกคุณแล้วล่ะครับ
Kondosan.
กาลครั้งหนึ่ง กำลังจะมีงานเลี้ยงแต่งคอสตูมในป่า แพะสไตลิสต์ตื่นเต้นมาก เธออยากจะไปงานปาร์ตี้ในชุดนางฟ้า เมื่อเธอแต่งตัวเสร็จ เธอมองไปที่กระจกแล้วพูดว่า
ฉันดูเหมือนนางฟ้าเลยอะใส่แล้วสวยหรือไม่สวยนะ <laughs>
โอ้ อะไรเนี่ย คุณได้รับเชิญไปงานเลี้ยงคอสตูมวันหยุดนี้ มีรางวัลชิ้นใหญ่สำหรับแขกที่แต่งตัวดีที่สุดด้วยฉันชอบรางวัลใหญ่นะเย่เย่ฮ่าชอบมากฮ่าฮ่า
เจ้าหมาป่าเริ่มตัดเย็บชุดพิเศษเพื่อใส่ไปในงานเลี้ยง มันทำชุดลูกแกะน้อย เสื้อคลุมทำมาจากสำลีและลูกตาคือถ่านหิน ชุดของมันทำเกือบเสร็จแล้ว แต่ยังเหลืออีกชิ้นส่วนหนึ่ง มันไม่มีตัวซิป
ฉันไม่ได้เตรียมซิปเอาไว้ แต่ฉันขอแพะสไตลิสต์ได้นี่นะ
เมื่อเจ้าหมาป่าไปถึงบ้านของแพะสไตลิสต์ มันก็อิจฉาชุดของเธอ
นี่แหละที่ต้องการ <laughs> ฉันเอาซิปมาได้แล้ว โชว์ของเธอไม่มีแล้วล่ะ
โอ้เพิ่งนึกขึ้นได้ ฉันควรจะเอาซิปที่เสียไปทิ้งซะ เอ้า มันหายไปไหนแล้วนะ
ฉันเป็นแกะจริงๆแล้ว ฉันจะต้องเด่นที่สุดในงานเลี้ยงนี้เลย <laughs> ฮ่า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  แม่ แม่ แม่
และวันจัดงานเลี้ยงก็มาถึง ทุกคนมองไปที่แพะสไตลิสต์เมื่อเธอมาถึงงานเลี้ยง เจ้าหมาป่าทั้งอิจฉาและโกรธมากเมื่อเห็นคนปรบมือเมื่อแพะสไตลิสต์เข้างานมา
ถึงตาฉันแล้ว เดี๋ยวก็รู้ว่าใครแต่งตัวดีที่สุดนะ ทาดา
ในเวลานั้นตำรวจก็มา
เงียบก่อนทุกคน ในขณะนี้มีการปล้นเล้าไก่เกิดขึ้น
มีโจรในหมู่พวกเรางั้นเหรอ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
คุณตำรวจนี่ใครเป็นโจรเหรอขอดูรูปด้วยได้ไหมครับ
นายล้อฉันเล่นหรือไงฮะ จับเขาเดี๋ยวนี้
ปล่อยฉันนะฉันบริสุทธิ์ ฉันเป็นหมาป่ามามองไม่เห็นเหรอ
นายไม่ใช่หมาป่า นายน่ะเป็นแกะแน่ๆ ถ้าไม่ใช่พิสูจน์สิ
ตายจริง โจรนั่นปลอมตัวเป็นหมาป่าอีกทีนึงเหรอเนี่ย ว้าว ไม่อยากจะเชื่อ
เจ้าหมาป่าถอดชุดของตัวเองออกไม่ได้เพราะมันเย็บติดซิปที่พังเข้าไปมันก็เลยถูกจับ
ฉันควรชนะรางวัลใหญ่สิ มันเป็นรางวัลของฉัน ฉันอยากได้รางวัลฉันเป็นหมาป่า <laughs> โธ่ แม่
เฮ้ยช่วยผมด้วยเจ้าหมาป่าชั่วตัวร้าย มันขังผมเอาไว้ในลูกโป่งแบบนี้ ดูโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตของคุณ แล้วกดตรงนี้ดาวน์โหลดเกมของพวกเราแล้วช่วยพวกเราด้วยนะครับพวกเรารอคุณอยู่นะ
กาลครั้งหนึ่ง ลูกแพะตัวน้อยทั้งเจ็ดใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับแม่ของพวกมันในเมืองเล็กๆเมืองนี้ล้อมรอบไปด้วยภูเขา สิ่งมีชีวิตทุกชนิดอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข พวกมันชอบแสงแดด ที่ทำให้หัวใจของพวกมันอบอุ่น สัตว์ทุกตัวในเมืองทำงานหนัก แม่แพะเป็นหมอประจำเมืองที่น่ารัก ลูกแพะทั้งเจ็ดไปโรงเรียนกับเพื่อนๆทุกๆเช้า
วันนี้ฉันตื่นเต้นจังเลย ฉันด้วย ผลการคัดเลือกลูกเสือออกแล้ว ฉันอยากเป็นลูกเสือ และไปเข้าค่าย
ฉันสงสัยว่าครูจะเลือกพวกเราทุกคนหรือเปล่านะสิ
ฉันว่าเป็นไปได้ พวกเราอยากเป็นลูกเสือมากที่สุดแล้ว
ลูกแพะทั้งเจ็ดมาถึงสนามของโรงเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเด็กๆ ครูจะประกาศชื่อคนผ่านการคัดเลือกลูกเสือ ตอนนี้เลยก็แล้วกันนะ ดีไหม
การคัดเลือกเสร็จสิ้น ลูกแพะทั้งเจ็ดถูกเลือก เพราะพวกมันกระตือรือร้นและหาข้อมูลการเป็นลูกเสือมา
สิ่งสำคัญคือพวกเธอต้องเตรียมทุกอย่างให้พร้อม ครูอยากให้พวกเธอเตรียมของตามรายการที่ครูทำให้นะ
ครับ คุณครู
หนึ่งอาทิตย์นานเกินไปสำหรับลูกแพะน้อย ระหว่างนั้นพวกมันเตรียมของทุกอย่างตามที่ครูบอก ในที่สุดวันออกค่ายก็มาถึง
เย้ วันนี้เราจะได้ไปออกค่ายแล้ว เราเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วใช่ไหม
เด็กๆ แม่มีเรื่องเซอร์ไพรส์จ้ะ เพราะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุในค่ายลูกเสือสูง ครูของลูกก็เลยขอให้แม่ไปด้วย
เย้
เย้
ลูกแพะไปเจอเพื่อนๆที่โรงเรียนก่อนไปออกค่าย
เอาล่ะเด็กๆ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปกันได้เลย
ครับคุณครู
พวกมันไปถึงที่ตั้งค่ายหลังจากเดินมาเป็นชั่วโมง พวกมันแบ่งกลุ่มแล้วช่วยกันตั้งเต็นท์
ที่นี่สวยงามเหลือเกิน เขียวขจี ผีเสื้อเต็มไปหมดเลย ใช่ ฉันชอบวิ่งไล่จับผีเสื้อ
เอาล่ะเด็กๆ พวกเธอน่าจะเหนื่อยกันมากแล้ว เราไปเตรียมอาหารแล้วก็กินข้าวกันเถอะนะ
กองไฟถูกจุด ถึงเวลาที่ลูกเสือตัวน้อยโปรดปรานแล้ว ทำอาหารบนกองไฟ ทุกตัวนั่งรอบกองไฟและฟังเรื่องเล่าของคุณครู พวกมันสนุกกันมาก แต่ก็เหนื่อยกันมาก หลังจากกินมื้อเย็นเสร็จแล้ว พวกมันก็เข้าไปในเต็นท์และเข้านอนทันที แพะน้อย3ตัวตื่นมาพบกับแสงแรกของรุ่งเช้า พวกมันตัดสินใจออกเดินสำรวจรอบๆ
ฉันเห็นผลไม้น่ากินระหว่างทางมานี่ ฉันว่าเราน่าจะเก็บไปกินเป็นมื้อเช้าได้นะ
ก็ได้ แต่ไม่ควรออกไปไกลเกินนะ
แพะน้อยทั้งสามเดินออกจากค่ายไปเงียบๆ
เห็นเจ้าผีเสื้อตรงนั้นไหมล่ะ
เห็นสิ สีสวยมากเลยอ่ะ ฉันชอบตอนมันกระพือปีกมากเลย
เห็นผลไม้บนต้นไหมอ่ะ เชอรี่ดูน่าอร่อยมากเลย
รีบเก็บกลับไปกันดีกว่านะพวกเรา
ทันใดนั้นพวกมันก็ได้ยินเสียงหวีดหวิวในพุ่มไม้ ทุกตัวมองดูด้วยความตกใจ
เนื้อทรายก็อยู่ที่นี่ด้วยนะ เธอมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอฮะ
ชิฉันว่าฉันเห็นเงาร่างใหญ่ๆสีเทา
โอ้ โอ้ไม่นะ นั่นมันหมาป่าตัวร้ายนี่นะ
เราโยนผลไม้เพื่อที่จะเตือนเธอได้นะ คิดว่างั้นไหม
เนื้อทรายรู้สึกตัวและเห็นหมาป่า มันหนีไปด้วยความกลัว ตอนนั้นเอง ที่หมาป่าสังเกตเห็นลูกแพะน้อย ลูกแพะขว้างผลไม้ไปที่หมาป่า
พวกแกกำลังทำอะไรกันเจ้าพวกตัวป่วนทั้งหลาย
เราก็แค่มาเก็บผลไม้
เราต้องกลับเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่กับคุณครูของเราอ่ะน่าจะกำลังตามหาเราอยู่นะ
อ๋อยังงั้นเหรอแม่กับครูของพวกแกจะต้องรอนานหน่อยแล้วล่ะนะ พวกแกควรจะคิดเรื่องนี้ก่อนทำให้เนื้อทรายหนีไป
หมาป่าพุ่งไปจับตัวลูกแพะน้อย พวกลูกแพะเร็วกว่าจึงหนีรอดไปได้ ยกเว้นตัวหนึ่ง
ไม่นะ เราต้องช่วยน้องของเรา
โอเค แต่เราแค่สองคนจะทำอะไรได้ล่ะ เราไม่รู้ว่าหมาป่าพาน้องของเราไปที่ไหน แล้วเราจะหาเจอได้ยังไงกันล่ะ
เธอพูดถูก เราต้องรีบกลับไปที่ค่ายเพื่อขอความช่วยเหลือ
ตอนนั้นสัตว์ทุกตัวที่ค่ายตื่นกันหมดแล้ว แม่แพะและคุณครูรู้แล้วว่าลูกแพะทั้งสามหายไป จึงออกตามหาพร้อมกับตัวอื่นๆ ลูกแพะสองตัวยืนเถียงกันอยู่ ก่อนจะได้ยินเสียงแม่และครูของมัน
แม่แม่คะ
แม่ครับ คุณคร
คุณครู เราช่วยน้องชายไว้ไม่ได้หมาป่าได้ตัวเขาไป
เราต้องรีบตามไปพวกเขาไปทางนั้นครับ
เอาละ เราต้องตั้งสติ เราต้องลงมือให้เร็วที่สุดนะ รู้ไหม
พวกมันเดินไปทางที่หมาป่าหายตัวไป ระหว่างทางก็คิดหาทางหลอกล่อหมาป่าและช่วยแพะน้อยไปด้วย โชคดีที่ค่ายตั้งอยู่บนที่สูง พวกมันจึงตามรอยหมาป่าได้ไม่ยากนัก พวกมันลอบตามหมาป่าไปเรื่อยๆ
เร็วเข้า เข้าไปสิ
อ๋อฮะ ฮะ ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะนะ ผมจะไม่ขวางทางคุณอีกแล้วอ่ะ ทุกคนน่าจะเป็นห่วงมากแล้วตอนเนี้ย
เงียบได้แล้วแกน่าจะคิดเรื่องนี้ได้ตั้งแต่แรก ตอนนี้มันสายไปแล้ว
ขณะที่กำลังคิดแผนการ พวกมันก็บังเอิญเจอกับสิงโต สิงโตเป็นหัวหน้าตำรวจ พวกมันดีใจที่ได้เจอสิงโตและบอกไปว่าเกิดอะไรขึ้น
เจ้าหมาป่าเหรอ ติดตามพฤติกรรมมันมาได้สักพักแล้วล่ะ แต่ยังจับไม่ได้คาหนังคาเขาสักทีหนึ่งอะเนาะ
พวกเราดีใจมากที่เจอคุณที่นี่
เราต้องแอบเข้าไปเงียบๆ หมาป่าหูมันดีมากเลย ถ้ามันได้ยินเนี่ย มันจะต้องหนีไปอีกแน่ๆเลยล่ะ
เราเข้าใกล้มากแล้ว ฉันได้ยินเสียงเขาแล้ว ลูกน้อยของแม่ต้องกลัวมากแน่ๆ
ฟังให้ดีนะแพะน้อย ฉันน่ะอยากให้พวกเธอไปเคาะประตูหมาป่าจะต้องดีใจที่เห็นพวกเธอ แล้วก็ยอมให้เข้าไปแน่ๆ ฉันจะแอบอยู่ข้างนอกนะ และเข้าไปทางหน้าต่าง แม่แพะกับครูดักรอที่ประตูหน้าอย่าให้เขาหนีไปได้
นั่นใครอ่ะ
เราหลงทาง ขอเข้าไปได้ไหม
ตาหมาป่าเป็นประกาย
อ๋อ
วันนี้คงเป็นวันโชคดีของฉัน
ฮ่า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 
มันคิด
โอ้ดีจังเลยมีแขกมาเยี่ยมด้วย เข้ามาเลยเข้ามาไม่ต้องกลัวนะ เห็นไหมน้องพวกเธอก็อยู่ที่นี่ด้วยฮ่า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 
ลูกแพะน้อยเดินเข้าไปในห้อง ในตอนนั้น สิงโตกำลังมองพวกมันผ่านทางหน้าต่าง และกำลังรอจังหวะที่เหมาะ หมาป่ามีรอยยิ้มชั่วร้ายบนใบหน้า มันทำน้ำลายหกไปทั่วพื้น
ฮ่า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  ฉันได้ตัวพวกแกทั้งหมดแล้วฮ่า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 
แม่แพะกับครูเคาะประตูตามที่สิงโตส่งสัญญาณ
อะไรอีกล่ะเนี่ย ยังมีลูกแพะอยู่อีกกี่ตัวกันแน่นะ ฮ่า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 
ตอนที่หมาป่าเดินไปเปิดประตูนั่นเอง สิงโตพุ่งเข้าใส่มัน
เฮ้ย
แต่หมาป่าพ้นเงื้อมมือไปได้
นี่เฮ้ย เฮ้ย หนีนะเฮ้ย เฮ้ย ฉันตามล่านายมานานแล้วหยุดนะหยุดสิ
ไม่ยุติธรรมเลยนะ แกละโผล่มาจากไหนกันล่ะเนี่ย
ตอนที่หมาป่ากำลังวิ่งหนีสิงโต
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ลูกแพะตัวหนึ่งยื่นขาออกไปขวางหมาป่า
โอ้โห
มันสะดุดขาและล้มลง
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
พลังลูกแพะน้อย เร็วเข้ามาจัดการหมาป่าเร็ว
อย่าโอ้ยโอ้ย
ตัวน้อยรุมโจมตีหมาป่า ทั้งดึงหางมัน
โอ้ย
ทั้งกัดหูและ
โอ้ย
นี่นะคุบเลย
จมูกของมันด้วย
นี่นะนี่นะ
อ้า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สิงโตเอาตัวหมาป่าออกมา
เออ
ทำให้มันสงบและเอาเข้าไปขังกรง
มันจบแล้วเจ้าหมาป่านายจะทำร้ายใครไม่ได้อีก
แล้วเนี่ยคุณจะเอาตัวเขาไปไว้ไหนล่ะฮะ
ที่ที่เขาจะได้สำนึกว่าทำอะไรลงไปยังไงล่ะแล้วก็ทำร้ายใครไม่ได้จนกว่าเขาจะสำนึกผิด
ขอบคุณค่ะ คุณช่วยชีวิตเด็กๆไว้
โอ้ ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับขอบคุณเด็กๆดีกว่าพวกเขาฉลาดแล้วก็กล้าหาญมากแถมยังร่วมมือกันเป็นทีมด้วย
สิงโตจากไปพร้อมกับหมาป่า ลูกเสือตัวน้อยกลับไปที่ค่ายและเล่นสนุกด้วยกัน แน่นอนว่าเด็กๆจะไม่ไปไหนไกลจากแม่ของมันอีกแล้ว
เฮ้ยช่วยผมด้วย เจ้าหมาป่าชั่วตัวร้าย มันขังผมเอาไว้ในลูกโป่งแบบนี้ ดูโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตของคุณ แล้วกดตรงนี้ดาวน์โหลดเกมของพวกเรา แล้วช่วยพวกเราด้วยนะครับ พวกเรารอคุณอยู่นะ
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมมาสมัครเป็นสมาชิกกับช่องของเรา kondosan และชมเทพนิยายที่โด่งดังที่สุดการ์ตูนและเพลงกล่อมเด็ก อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนนะคะ